กิจกรรมความเพียรมหาจักรพรรดิยอดรวยสอง ครั้งที่ สี่สิบ วันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทที่ สิบสาม บทสวดพระคาถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสาเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสราสีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโรหะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคัลลานุจะวามะเกทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุลากาสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามสุตะเกเกสโตปิติภาคสมิงสุริโยวปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตวะทะโกโสไมหังวัฒเนนิจัง ปฏิทาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลินันทเสวเลเทราปัญจะอิเมชาตานาลาเตติลกามมาเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกาเอตาเสติมหาเทราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาเสระเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสีทาขิเนเมตสุตตะกัง ทัชะคังปัจจโตอาสีวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจาอาตานาติยสุตตะกังอากาเสชะทนังอาสิ เสสาปาการสันทิตาทินานา นาวรสังยุตตาสัตตปะกาลลังกตาวาตปิตาทิสัญชาตาพาหิราชาตุปะทวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสา วัสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเรชินปัญชรมัชฌามิวิหารันตังมเหตะเลสะทาปาเลนตุมะสัพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุคุโตสุรโคชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ บทที่สิบสี่ บทสวดพาหุงมหากา พาหุงสหัสมปิเนมิตสาวุทันตังกรีเมขละอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมะคลานิมาราติเรกมพิยุชิตสาภรติงโกรัมปนาลวกมะขมทัทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวาคิจากมัสนิวสุธารุนันตังเมตตามภุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเขตคากมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานกาธมุทรังอิวะคาพินิยาจินจายตุทวจนะชนกายมัจเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวะทะเกตุงวาทาภิโรปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชริโตชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเถระพุชเคนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหเทธิพุชเคนะสุทธทหาตังพระมังวิสุทธิชุติมิทิภกะพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวะนันเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวะตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราทิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคัปปัตโตปโมทติสุนัขขัตตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพรหมจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขินังปทาขินังมโนกรรมังปณิเทเตปทาขินาปทาขินานิกตวะนรพันตเทปทาขิเน ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ ภาเวนัสทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบห้า บทปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง ตาธัมมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดะเล เทราจะมัจจานวกาจะภิกขโว สารามิกาทานปเตอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันดสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขาสกโรนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลา สังโฆโหตุสมาโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปาปุเนยามธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายสัตตานังสมิทังเนตุเมทะเนง มาตาปิตาจะอัตระจังนิจจังรักขันติปุตตะกัง เอวังธัมเมนะราชาโน ปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบหก บทเทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทาทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคาตา บทที่สิบเจ็ด บทสุมังคลคาถา โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส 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 ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คือ อายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน